ปิ้งคิดถึงศรีราชาแคมป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
แม่ลูกจอมแคมป์โตมาก
แม่ลูกจอมแคมป์
<laughs> โอเค วันนี้น้ำปั่นมีอะไรมาเสนอคะเตารีด
ใช่เลยวันนี้เราจะมานำเสนอเตารีดนะคะ
แปว ไปใช่ มันคืออะไรคะ
มันคือถังน้ำแบบพับได้นั่นเอง
โอ้ ขนาดเท่าไหร่อ่ะดูสิ
นี่เลย วัดขนาดกันก่อน
พับแล้วพับแล้วเหลือเท่าไหร่ ใส่เป้ได้สบายเลยนะ เป้เจ็ดสิบลิตร
พับแล้วเหลือ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเซน
กว้าง ยี่สิบสี่
หนาหนาหนาเท่าไหร่พับแล้วหนาเท่าไหร่
ค่ะโอ้หนาหนาหนา หนาแค่
ห้าเซน
ใช่
ห้าเซนโอเค
เอา
เล็กกระทัดรัดพับเก็บได้เวลาที่เดินป่าใช่ไหมคะ ก็ดีเนาะเดินป่าขึ้นเขาแค่ไหนคือน้ำหนักมันเบา
ใช่เลย อืม
เบามาก กี่ขีดประมาณสองขีดได้มั้งสองขีด <laughs> เบามากนะคะ แล้วก็พับเก็บพกพาง่ายเวลาใช้งานทำไงอะหนู
พับเก็บใส่กระเป๋า เวลาใช้ก็เปิดฝาอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวนะดันก่อน
อ่ะเปิดฝาออก
เปิดฝาออกมา
อ่ะ แล้วไงต่อ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเปิดฝา
เปิดไม่ได้ โอเค
อ่า โอเคแล้วก็
แล้วก็ดึงออกมาเลย
ดึงออกเลย แต่จริงๆ ถ้าตักน้ำมันก็จะขยายของมันเองใช่ไหมคะ
ใช
ถ้ามัน่ใส่น้ำเข้าไป อ๋อ เออ น่าใช้
เวลาจะใส่น้ำก็เอาดึงออกมาเลยนะคะ
โอ้ เออใส่ได้เยอะ
นี่เลย
สิบลิตรเลยนะคะ
อันนี้ถ้าใส่น้ำมันก็จะกว้างกลางกว่านี้
โอเค
อันนี้มันยังพับอยู่นิดนึงนะคะนี่เลย
อ่าฮะ โน แรงหนูได้แค่นี้
ใช่
โอเค หรือแล้วแล้วเวลาน้ำเต็มแล้วทำไง
อืม น้ำเต็มก็ปิดฝาก่อน
ปิดฝาตัวนี้ใช่ไหม หมุนหมุนหมุน
หมุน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 
อ่ะ แล้วมันจะมีตัว ถ้าเราไม่ใช้อ่ะ มันจะมีตัว
มันจะมีตัว
อันนี้ไว้ทำอะไรคะ อันนี้ทำอะไร
วาล์วเอาไว้ เอิ่มเปิดปิด
เปิดปิดใช่ไหมอ๋อเออโอเค
นี่เลยนะคะ
แบบว่าจะเทอย่างนี้ก็ได้โดยไม่ต้องหมุนฝาใช่ไหมคะ
ใช
อ๋อ
่
โอ้น่าใช้ โอเค ทางหน้า หมุนหมุนซิหมุนซิดูรอบดูรอบดูรอบ
หมุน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 
ไอ้ตรงหูหิ้วหนานะคะ เป็นพลาสติกหนา ไม่ขาดยังไงก็ไม่ขาด
โอเค
โอเค
วัดขนาด
แล้วขนาดตอนตอนกลางเหรอ
ใช่เลย
สิอ่ะดึงสุดๆ เพราะว่าเราต้องใส่น้ำมันถึงจะแบบรู้ขนาดจริงๆนะว่าเท่าไหร่ ดูดิ ดูดิ
ในกลางสุดๆได้
เท่าไหร่
สิบ
สิบเท่าไหร่
สิบหกเซน
สิบหกเซน โอ้
นะคะ
ก็ได้เยอะอยู่นะ
ใช
เนาะถึงสิบ่ลิตรเลยอ่ะ โอเค วันนี้นำเสนอเป็นถังน้ำพกพาใช่ไหมคะ
โอเค
ฝากอะไรไหม
ถ้าใครสนใจสอบถามได้ที่แอดศรีราชาแคมป์เลยนะคะ
อืม โอเค วันนี้
แม่ลูกจอมแคมป์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย